ว้าวว้าวว้าวเมนูเด็ดมาแล้วเมนูเด็ด อันนี้เราก็ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปนะแล้วก็ทำน้ำเป็นสีทองทองนิดหนึ่ง <laughs> ใส่ผงชูรส ใส่น้ำเติมใจ <laughs> บังเอิญพระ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 พี่ พระพี่พี่พี่น้อง ผัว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 เอาฟัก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 มาให้โอ้ย ฝ่าจะหั่นฟักเสร็จ น้ำก็หยดลงจิ๋มไปตั้งเยอะ <laughs> ฝ่าจะได้ฟักหนึ่งลูกนี่ได้ไก่มาหนึ่งกิโล <laughs> ใส่ฟักตะกร้าหนึ่งโอ้ย แล้วก็นี่ เดี๋ยวห่อเจ้าห่อเจ้าห่อเจ้าเจี๊ยะ มันหอมระมุนกลิ่นพริกไทยกระเทียมรากผักชีฟุ้งลอยมาอย่างโดนใจรอน้ำเดือดเดี๋ยวก็ใส่ไก่ลงไป ห่อเจี๊ยะห่อเจี๊ยะห่อเจี๊ยะ โอ้ย เราต้องขยันช้อนฟองหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ฟักแกะสลักลงไป <laughs> แกะสลักเป็นรูปหมีรูปหมารูปหน้ารูปคนรูปหอยรูปอิ่มจิ๋มอ้าอะไรก็ว่ากันไป ฮัลโหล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  ปรุงให้ได้รสอร่อยแบบสามช่าทางโค้ง <laughs> อร่อยชัวร์จ้าอาชาชาชา อาชาชาชา อาชาชาชาเธอรัก อาชาชาชา อาชาชาชา อาชาชาชาเธอรักแกะสลักทิพย์โอ้ยนี่มือตีนมะเนี่ย <laughs> แกะสลักทิพย์ <laughs> เฮ้ย ใส่ฟักลงไป โอ้ย ตุ้งตุ้งตุ้ง โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องรอน้ำเดือดเนาะเพราะว่า ไม่ต้องให้เดือดมากเพราะว่าฟักมันนานๆฝ่าจะสุกเดี๋ยวไก่หนังถลกหดหมด <laughs> อร่อยเจ้าหอเจี๊ยะ รถทัวร์ชัดชักมาแล้ว ถ้านิทานพื้นบ้าน เขาก็จะเล่านิทาน หรือเล่าเรื่องโดยการแกะสลักฟัก อย่างเรื่อง สังทองหรือหอยสังนั่นเอง <laughs> สังทองหอยสังมันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าวะ <laughs> แกะสลัก แม่แกะสลักฟักไปเล่าเรื่อง ให้ลูกฟัง <laughs> ใช่หรือเปล่าวะเพราะว่ามั่วเนี่ย <laughs> เริ่มเดือดเปรี้ยวเดือดเปรี้ยวกินมาเปรี้ยวอุ้ย อุ้ยมันหอมเตะจมูกเตะทุกอย่างอุ้ยดูเดือดสะพังเดือดสะพังอุ้ยมันหอมงี้มันเป็นการทำอาหารที่ง่ายๆนะแต่มันก็มีแต่ถัดขัน เรื่องรสชาติด้วยอ่ะ <laughs> อย่าไปจากฉันได้ไหมโอ้ย รสชาติหวานด้วยน้ำต้มกระดูก ตามเค็มมาด้วย ซีอิ๊วขาว สูตรหนึ่ง มันหอมอร่อยน้ำลายสอ เนี่ยฟักนะฟักนะควักนะควัก ฟักฟักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ฟักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ เดือดอาหารกาอย่างนี้ น้ำซุปน่าจะซึมซาบเข้าไปในฟัก แล้ว โอ้ยเดือดอาหารกาจริงๆเดือดอาหารกาจริงๆฟักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ไม่ใช่เพียงคำพูดเท่านั้น สุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ ต้นผักชี ที่เตรียมเอาไว้ ไม่ต้องหั่นนะใช้เด็ดเป็นใบๆอย่างนี้ เดี๋ยวจะใส่ลงไปแล้ว คนกินรออยู่คนกินรออยู่คนกินรออยู่ คนกินรออยู่คนกินรออยู่คนกินรออยู่ โอ้โหโอ้โห ไก่เกยเปื่อยหมดแล้ว หอเจี๊ยหอเจี๊ยหอเจี๊ย หอเจี๊ยหอเจี๊ยหอเจี๊ยแต่ไก่ก็ยังตึงๆอยู่นะเนี่ยอ้าวหอเจี๊ยหอเจี๊ยหอเจี๊ย หอเจี๊ยหอเจี๊ยเจี๊ยโอ้ หยุด จบจบข่าวจบข่าวจบข่าวอร่อยอร่อยยัดตาย